สวัสดีครับผมฟองคำฟาร์มน้ำหมักมูลไส้เดือนครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ สวนลำไยนะครับเนาะ ที่เคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วสองคลิปนะครับคือ สวนลำไยที่บำรุงด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับผม เพื่อทำการสร้างใบเนาะหรือว่าทำใบนะครับผมตอนนี้นะครับ ทางฟาร์มนะครับหรือว่าทางสวนของผมเนี่ยได้ทำการพ่น น้ำหมักมูลไส้เดือนให้กับต้นลำไยไปแล้วประมาณสามรอบนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการผลิใบนะครับผม อของต้นลำไยนะครับรอบที่สามแล้วนะครับผมนะครับ บางต้นก็เริ่มมีใบอ่อนรอบที่สามออกมาแล้วนะครับส่วนบางต้นก็กำลังเริ่มมีการผลิเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับวันนี้จะพามาดูนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับผมส่วนนี้นะครับจะใช้ต้นทุนการน้ำหมักมูลไส้เดือนไป ประมาณนะครับสิบสองบาทนะครับต่อต้นลำไยหนึ่งต้นนะครับผม นะครับก็จะพามาดูนะครับว่า ต้นลำไยนะครับจะมีสภาพใบและสภาพต้นเป็นจะไดนะครับ ดูนะครับ ใบของต้นลำไยนะครับผมถือว่า สมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับนะครับ ต้นที่เริ่มมีการผลิใบรอบสามก็เริ่มผลิมาแล้วนะครับผม นะครับแล้วก็ลองดูนะครับผมลักษณะของใบนะครับ เอาใบใหญ่นะครับมันเงานะครับผม โดยใช้ต้นทุนประมาณสิบสองบาทนะครับ
ฟองคำฟาร์ม เพราะเราใส่ใจในการปลูก